Coenzyme Q10 รหัส 10 คือรหัสของมนุษย์ครับ ลิงอาจจะเป็น Q9 กาอาจจะเป็น Q5 แต่มนุษย์คือ Q10 ครับ เป็นตัวให้พลังงานแก่ร่างกายครับ กิจกรรมอะไรครับที่ต้องให้พลังงานหายใจไงครับ หัวใจเต้นไงครับ เดินไงครับทำงานไงครับ นอนยังต้องใช้พลังงานเลยครับ งั้นทั้งหมดเลยครับ เราให้คุณเรียบร้อยแล้ว ภูมิใจนำเสนอครับว่า OVO Heart ให้ทั้งอาร์จินีนให้ทั้ง CoQ10 ตัวเป้งๆชะลอแก่ ถ้าคุณอายุมากขึ้น CoQ10 จะต่ำลงเป็นกราฟลง ถ้าคุณป่วย CoQ10 จะต่ำลง ถ้าคุณกินยาลดไขมันจากหมอกลุ่ม statin CoQ10 ก็จะต่ำลง ตับไตพังกล้ามเนื้อสลาย ถ้าคุณไม่ออกกำลังกายตั้งแต่อายุ 60 ขึ้นไป กล้ามเนื้อก็จะเหลว CoQ10 ต่ำลง กล้ามเนื้อจะเหลว อยากกล้ามเนื้อแน่นโดยไม่ต้องออกกำลังกาย แค่ snack exercise OVO Heart เพราะคุณได้ CoQ10
A4S Answer for Success.